Disintegration. Annihilation. Incineration. Cleansing. Cleansing. Disintegration. Cleansing. Surprises.
Solar storm! How unexpected.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต Build Elementalist Exsanguinate Reap Corrupting Fever กันต่อนะครับสำหรับ Day วันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นมาจนถึงกำลังจะเวล เก้าสิบสองแล้วอีกประมาณ ยี่สิบ เปอร์ แล้วก็จากตอนแรกนะครับ ตอนที่เราจบ Act สิบ ผมก็เปลี่ยนมาเป็น Exsanguinate บวก Reap แบบ Self Cast ก็คือแบบไล่เอง หลังจากนั้นก็ฟาร์มมาเรื่อยๆนะเพราะก็เริ่มมีงบก็เลยซื้อเป็น Coelon Point ที่บวกสาม level Physical Spell มาทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ หลังจากนั้นเราก็จะหาเป็นโล่นะที่บวก Physical Spell Skill เหมือนกัน แล้วก็สร้อยนะครับสร้อยก็เหมือนกันเลย รวมๆทั้งหมดก็จะมีมีดสร้อยแล้วก็โล่นะที่เราต้องการ level gem หลังจากนั้นเราก็จะหาเป็นพวก Body Armor ที่มีกันธาตุมีเลือด แล้วก็ base เป็น Armor กับ Energy Shield เป็นหลัก แหวนก็เหมือนกันต้องเน้นเลือดทั้งสองวง เข็มขัดเป็น base Heavy Belt เพราะว่า strength เราอาจจะไม่พอ สร้อยก็จะเอาเป็น base Dex อย่างเดียวเลยก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็น Onyx ก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราขาด stat อะไรนะตอนนั้น ส่วนถุงมือตอนแรกผมใช้เป็นถุงมืออันนี้ถุงมือธรรมดา เอออันนี้อันนี้ นี่ ก็มีกันธาตุกับเลือดเหมือนกัน base ก็ Armor Energy Shield ส่วนหมวกจะเป็น Pure Energy Shield เลยอย่างเดียว ซึ่งตอนแรกก็สามารถเล่นแบบได้สบายเลย ก่อนหน้าที่ผมจะมี Coelon Point ผมก็ใช้เป็นแวนอันนี้ แต่ผมใช้แค่แวนนี้เองก็เล่นได้แล้วนะ แต่ว่าเรื่องความถึกเราต้องแนะนำว่าควรทำก่อนเพราะว่าตัวเราค่อนข้างบางตอนตอนหลังจากที่เราจบ Act มา ควรจะทำ Defensive ก่อน ไม่งั้นมันเล่นลำบากมาก โดนนิดๆหน่อยๆก็ตายละ หลังจากนั้นเราค่อยเริ่มทำ damage ซึ่ง พอสมมติว่าเรามีมีดนี้แล้วใช่ไหม เราก็ฟาร์มมา เรื่อยๆ จน เริ่มมีงบอันนี้ประมาณสอง ดี วาย ผมก็จะย้ายมาเป็น Poet Pen เพราะว่า Poet Pen มันฟาร์มไวสุดละ ถ้าเราจะเอามาฟาร์ม map อย่างเดียวนะ แต่ถ้าบอสเนี่ยก็กลับไปเล่นเป็น Cold Iron Point เหมือนเดิม ถ้าจะฟาร์ม map อย่างเดียวแบบ only เลยก็แนะนำ setup นี้ ก็จะมีถุงมือ Hemophilia ที่จะทำให้ มอนที่ติด bleeding เป็นเวลาเราฆ่าได้มันจะระเบิด ส่วน Poet Pen เนี่ยมันจะทำการ trigger spell ที่อยู่ใน Socket Gem ที่เราใส่ ซึ่งเราก็จะใส่เป็น Exsanguinate Reap แล้วก็ Control Destruction ที่จะเพิ่ม Spell Damage สามอย่าง อันนี้มันก็จะไล่ให้เองอัตโนมัติ ส่วน skill หลักที่เราต้องใช้ก็จะเป็น Kinetic Blast ซึ่งเราก็จะไล่อย่างนี้เรื่อยๆ แต่มันก็จะติด Corrupting Fever ไปด้วย เดี๋ยวผมจะลง map ให้ดูสัก map หนึ่งแล้วกัน ยกตัวอย่างสัก map แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ลง map นะครับ ก็จะมี mod ที่ไม่สามารถลงได้ก็คือ Reflect Physical แล้วก็ No Regen นะครับ ที่ไม่สามารถลงได้ส่วน Reflect Elemental ลงได้ปกติ นี่ผมก็จะลงให้ดู map หนึ่ง หลักๆคือเน้นเคลียร์มอนนะ ถ้าเคลียร์บอสนี่ setup นี้ไม่เหมาะ ช้ามากๆ นะก็อย่าลืมกด Corrupting Fever ด้วยตอนเข้า map มา กดแค่ทีเดียวแต่มันก็อยู่ให้เราตลอดแล้ว เพราะเราฆ่ามอนตลอด ยังไงมันก็ไม่มีวันหมด เราก็ตีไปเรื่อยๆ ชิวๆ skill ไม่ต้องไล่เรากดปุ่มเดียว แล้วก็ตอนนี้ตัวผมค่อนข้างถึกมากๆแล้ว รับ รับ skill ได้สบายเลย ยืนแช่ได้ โอ้ยซอส drop แล้ว ตอนนี้ฟาร์มมาจนจะเก้าสองก็ยังไม่เห็น ดี วาย นะ ตอนนี้ แล้วก็ POB ผมก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะแปะ POB ไว้ใต้คลิปแล้วกัน สำหรับคนที่จะเล่นเวอร์ชัน Poet Pen ส่วนเวอร์ชันเดิมก็ยังอัพเหมือนเดิมอยู่ เหมือนกับใน Patch of Building อันเดิม นะพอมาถึงบอสเราก็สแปม Kinetic Blast เรื่อยๆ รอให้เลือดมันไหลตายไปเอง มีแค่นี้ครับสำหรับ setup นี้ง่ายๆ โอเคหมดแล้ว ถ้าเคลียร์ map ก็ถือว่าไวนะครับ ส่วนขวดนะขวดเราจะใช้เป็นขวด Armor แล้วก็ Quicksilver ก็คือขวดวิ่งอันนี้ Quartz Flux ก็จะเป็นขวด Suppress Spell แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นขวด Silver Flux ที่จะทำให้เราได้ Onslaught Onslaught ก็จะทำให้เราตีไวขึ้น เคลื่อนที่เร็วขึ้น ประมาณนี้ แล้วก็ขวดเลือดเราก็ควรทำเป็นกัน Corrupt Blood ด้วย เวลาเราติดสถานะเลือดไหลเราก็จะได้กดแล้วก็ล้าง buff ออกได้ ส่วน gem ถ้าเล่น setup เนี้ยเราจะเอา Corrupting Fever มาอยู่ในเสื้อ เราก็ทำเป็นห้าลิงก์สี่ลิงก์ก็ได้ ถ้าห้าลิงก์จะใส่เป็น Empower อีกอันหนึ่ง ส่วนชิ้นอื่นก็จะเป็น Kinetic Blast เป็นสี่ลิงก์บวก จี เอ็ม พี Fork แล้วก็ Return Projectile โล่ก็จะใส่เป็น Shield Charge Faster Attack แล้วก็ Aura จะเป็น Pride Pride Mel เอ่อ Malevolent แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น Tempest Shield นี่สามอันสำหรับคนที่เปิดออร่าได้ไม่ครบนะ แสดงว่าไม่ได้อัพสอง node นี้ node ตรงนี้แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง ถ้าอัพสองอันนี้เราก็จะสามารถเปิดออร่าได้ครบทุกอัน อย่างต่อมานะที่คนถามเข้ามาเรื่องวิธีการ craft wand เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนิดหน่อย เป็นการ craft แบบเบื้องต้นนะ ไม่ได้เป็นแบบ advanced เพราะว่าช่วงแรกเรามีวัตถุดิบไม่เยอะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ craft wand กันบ้างนะ ซึ่งวิธีการ craft เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ครับ โดยวิธีแรกก็จะเป็นการ alteration spam จนกว่าจะได้ physical spell นะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าได้ยากมาก แล้วก็อยู่กับดวงล้วนๆ โดยการเราก็กดสแปมเรื่อยๆนะ ถ้ามันได้ suffix ก็ใช้ augment เผื่อว่าจะได้ physical spell ถ้าไม่ได้ก็ทำวนไปแบบนี้เรื่อยๆ วิธีก็จะมีประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าเราสมมติเราได้เวล gem แล้วเราก็อาจจะยัดเป็น Regal ขึ้นสีทอง อะไรประมาณนี้ ส่วนอีก mod หนึ่งก็ค้าเป็น Physical Damage over Time ใน Suffix นี่คือ mod นี้ วิธีต่อมาก็จะเป็นการใช้ Harvest ซึ่งเราจะเลือกเป็นหัวข้อ Reforge แล้วก็เลือกเป็น Physical ซึ่งถ้าเรามาดูในเกมเนี่ย ถ้าใครยังไม่มีโต๊ะ craft ผักก็อย่าลืมไปทำคอนเทนต์ Harvest รอบหนึ่งแล้วมันจะให้โต๊ะแบบนี้มา นี่โต๊ะหน้าตาแบบนี้ กดเข้ามาแล้วก็ดูหาคำว่า Physical มันจะใช้ผักทั้งหมด ห้าสิบ ผักสีเหลืองไปซื้อที่ เอ็ม พี ซี ได้เลือกผักสีเหลืองมันจะมีคนขายอยู่ หนึ่ง ซี เจ็ดสิบ อันอะไรเงี้ย ทีนี้เรามาดูต่อกันในเว็บว่าจะ craft ยังไง วิธี craft ก็ง่ายๆเราก็สแปมเหมือนเดิม เหมือนกับการทำ alteration เลยแต่ว่าวิธีนี้ก็จะเป็นการล็อกให้มันออกเฉพาะ physical ละ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็น increase physical damage อะไรพวกนี้มาบ่อยๆ ซึ่งเราก็จะต้องกดไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้ level gem แต่ว่าวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมใช้ประจำอยู่แล้ว ทั้งสร้อยทั้งโล่แล้วก็ทั้งแวนเลย ลองไปทำตามกันได้ครับ ก็นั่งกดอย่างเงี้ยแหละจนกว่าจะได้เลเวล พอได้เลเวลเราก็ดูว่า suffix มันว่างไหม ถ้า suffix ว่างก็อย่าลืมครับ mod เดิม physical damage over time ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีที่สอง วิธีการต่อมาก็จะเป็นการ craft แบบฟอสซิลนะครับ ซึ่งฟอสซิลก็จะราคาแพงนิดนึง เพราะว่ามันสามารถบล็อก mod ที่เราไม่ต้องการออกไปได้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจำนวนฟอสซิลที่เราจะใส่เข้าไป แต่ช่วงแรกผมก็คิดว่ายังไม่แนะนำให้ทำวิธีนี้ เพราะว่าราคาฟอสซิลมันแพง บวกกับ resonator ที่เราต้องใช้ก็ต้องใช้จำนวนเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะมาทำให้ดูเฉยว่ามันเป็นยังไง ซึ่งเราจะใช้เป็น Jacket Fossil นะ มันจะเขียนว่า more physical no chaos ก็เท่ากับว่าเราจะไม่ได้ mod ที่เกี่ยวกับ chaos เลย ซึ่ง mod ที่โผล่ก็ยังมีสิทธิ์ได้ mod อื่นๆอยู่ที่ไม่ใช่ chaos นะ เหมือนเดิมก็สแปมอย่างเงี้ยแหละ อยู่ที่ดวงเหมือนเดิม ถ้ามันได้เราก็craft mod เดิม วิธีเดียวกัน แต่ถ้าให้ผมแนะนำดีสุดก็ Harvest เพราะว่าเศษผักมันไม่ค่อยแพงแล้วก็ ดูแล้วจากที่ผม craft มาผักมันออกง่ายสุดละ เห็นไหมบางทีมันอาจจะออกเป็น level of all spell ซึ่งอันนี้ออกยากกว่า physical spell ทีนี้เราก็ถ้าสมมติมันได้ mod นี้ใช่ไหม เราก็ craft เป็น spell damage ก็ได้ เพราะว่า suffix เราเต็มแล้ว เราก็มาเลือก craft ฝั่ง prefix แทน ลองดูว่ามันมีอะไรให้ craft บ้าง อ่าถ้า craft spell damage ได้ก็ craft ไป ทีนี้ก็ใช้ไปก่อน แล้วก็ฟาร์มหาตังเปลี่ยนเป็นมีด Cold Iron Point เอามาใช้บวกสามเวล gem อะไรเงี้ย ซึ่งวิธีการ craft wand ก็จะเป็นวิธีเดียวกับการ craft โล่แล้วก็สร้อยเลยสำหรับวิธีสุดท้ายนะก็จะเป็นวิธีการขายให้กับ เอ็น พี ซี นั่นเอง ซึ่งสูตรขายก็คือเราจะทำเป็น wand สีขาวก่อน เสร็จแล้วเราก็หา gem ที่มี tag physical โดยการเอามาไปชี้ดูนะว่ามันมี tag physical ไหม ถ้ามีเราก็จะเอามารวมกันให้ได้ สี่สิบ quality ซึ่งจะเป็น gem ไหนก็ได้นะที่มี tag physical แล้วก็มาขายรวมกันทั้งหมดให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วพอเราขายปุ๊บมันก็จะได้เป็นแบบนี้ บวก level all physical spell บวกหนึ่ง ทีนี้เราก็จะ craft mod physical damage over time ต่อ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วนถ้าใครอยากทำต่อก็สามารถ regal ขึ้นได้เลย แล้วก็ exalt ลุ้นเผื่อได้พวก spell damage อะไรพวกนี้แหละ ก็จะมีเท่านี้ครับสำหรับวิธี craft ทั้งหมด ซึ่งถ้าราคา wand ที่มี level gem มันถูกก็แนะนำให้ซื้อมากกว่า craft นะครับ ก็อย่าลืมไปเช็คราคากันด้วยไม่ว่าจะเป็นสร้อยโล่หรือว่า wand สำหรับในวันนี้ก็จะมีทั้งหมดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ